นางปัญจปาปาผู้มีหน้าตาขี้เหร่ ณ หมู่บ้านชนบท เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังตำดินเหนียวให้ละเอียด เพื่อจะนำไปฉาบทาฝาเรือน ขณะที่ตำอยู่อย่างขมักเขม้นนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งมายืนถือบาตรอยู่ตั้งแต่เมื่อไร ไม่ทันสังเกต นางมองเห็นแล้วแต่ทำเป็นไม่สนใจ ยังคงตำดินเหนียวต่อไป ชำเลืองมองอีกทีพระคุณเจ้าก็ยังยืนอุ้มบาตรอยู่นั่นแล ไม่มีทีท่าจะไปไหน นางรู้สึกขัดใจ จึงปั้นดินเหนียวที่ตำละเอียดแล้วก้อนใหญ่ เอาไปโยนใส่บาตรให้ พร้อมทำหน้านิ่วคิ้วขมวดเอาเอาไป พระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อได้ดินเหนียวแล้วจึงให้ศีลให้พรแก่นาง แล้วนำดินเหนียวไปฉาบทาอุดช่องโหว่ที่ฝากุฏิ เพื่อกันลมกันฝนดังเดิม การต่อมาเมื่อนางสิ้นชีวิตแล้วไปเกิดในตระกูลยากจน แถมรูปร่างหน้าตาคิริ้วคิเรสุดพรรณนา มีส่วนอัปลักษณ์ห้าแห่งเช่น ตาเข ปากเบี้ยว จมูกแหว่ง ขาลีบ เขาจึงเรียกนางว่าปัญจปาปา แปลว่า ขี้เหร่ห้าแห่ง ก็เรียกว่าไม่มีสิทธิ์ไปวัดเลยทีเดียว แต่ประหลาด นางกลับมีผิวละเอียดมาก แถมมีสัมผัสเป็นทิพย์ คือถ้าชายใดมาแตะต้องตัวจะรู้สึกซาบซ่านอย่างบอกไม่ถูก วันหนึ่งขณะที่นางปิดตาเล่นซ่อนหาอยู่กับเพื่อนๆอยู่ พระราชาองค์หนึ่งเสด็จผ่านมาหลังจากไปล่าสัตว์ กำลังจะเข้าเมือง แวะพักที่หมู่บ้านนั้น ยืนทอดพระเนตรดูเด็กๆเล่นซ่อนหากันอยู่ ปัญจปาปาซึ่งปิดตาควานหาเพื่อนๆที่หลบซ่อน คว้าพระกรพระราชาเข้าจึงร้องว่า จับตัวได้แล้ว พอเปิดตารู้อะไรเป็นอะไรจึงรีบวิ่งหนีไป ส่วนพระราชาผู้ถูกจับพระกรรู้สึกซาบซ่านทั่วสรรพางกาย ทรงประหลาดพระทัยมากว่าเด็กหญิงคนนี้ช่างมีสัมผัสอันเป็นทิพย์ ทำให้เกิดความหลงไหลอะไรปานนั้น จึงทรงถามไถ่พวกเด็กๆว่านางเป็นใคร อยู่เรือนไหน เมื่อทรงทราบจึงเสด็จไปขอลูกสาวกับพ่อแม่ของเด็กหญิงปัญจปาปา พ่อแม่ของนางนึกไม่ถึงว่าลูกสาวคิริ้วคิเรของตน จะเป็นที่สนใจของชายหนุ่มใหญ่ท่าทางภูมิฐานปานนี้ จึงตกปากรับคำอย่างง่ายดาย พระราชาอยู่กับนางเวลากลางคืน รุ่งเช้าก็หายไป อ้างว่าไปทำงานข้างนอกเย็นก็กลับ เหตุการณ์ดำเนินไปสักระยะหนึ่งทรงคิดจะหาทางนำนาง เข้าไปยังพระราชวัง แต่เกรงจะได้รับการคัดค้านจากเหล่าเสนาอมาตย์ ก็คิดเหตุปนั้นจะนำมาเป็นมเหสี ใครรู้เข้าก็คงจะหัวเราะเยาะในใจ คืนวันหนึ่งพระราชาพระราชทานปิ่นมณีให้นาง เช้ามาก็หายไปตามเดิม พอตอนกลางวันมีตำรวจจากพระราชสำนักมาค้นหาสิ่งของมีค่า โดยอ้างว่าโจรขโมยมาจากพระราชวัง ค้นไปค้นมาไปพบปิ่นมณีเข้าจึงจับนางพร้อมพ่อแม่ไปชำระความ นางกล่าวว่านางมิได้ขโมย ปิ่นมณีนี้สามีให้มา เมื่อถามว่าสามีคือใครอยู่ที่ไหน นางบอกแต่ว่าไม่ทราบ ทราบแต่ว่าเขามากลางคืนเช้าก็หายไป แต่ถ้าได้จับแขนเขาจะรู้ทันทีว่าเป็นใคร จากนั้นก็มีการพิสูจน์กันขึ้นคือให้ขึงม่าน แล้วนำชายทั้งหนุ่มและแก่ มายื่นแขนให้นางจับอยู่ภายนอกม่าน ผู้ที่ถูกนางปัญจปาปาจับก็ซาบซ่านทั้งสวงไปตามๆกัน แต่นางก็บอกว่าไม่ใช่สามีของนางสักคน พระราชาตรัสว่าหรือเป็นเราว่าแล้วก็ยื่นพระหัตถ์ผ่านม่านให้นางจับ ทันใดนั้นเอง นางก็ร้องว่าใช่แล้วคนนี้คือผัวของข้า ความจริงก็เลยปรากฏขึ้น นางก็ถูกนำตัวเข้ากรุงได้รับอภิเษกเป็นมเหสีท้ายๆ แต่เป็นที่โปรดปรานมาก โปรดปรานจนกระทั่งพระราชา ไม่เหลียวแลมเหสีอื่นเลย ทีนี้กระบวนการจองเวรก็เกิดขึ้น นางถูกใส่ไฟจนถูกเนรเทศลอยแพไปตามน้ำ พระราชาอีกเมืองพบนางเข้านำไปเป็นมเหสีของตน เรื่องรู้ถึงพระสวามีองค์ก่อนก็นึกเสียดายไปขอคืน ตกลงกันไม่ได้จึงต้องยกทัพไปแย่งกันไม่มีใครแพ้ใครชนะ จึงหย่าศึกตกลงแบ่งกันให้นางอยู่กับพระราชาทั้งสองเมือง ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปนางก็เลยเป็นมเหสีสองเมืองด้วยประการฉะนี้ มีผู้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเหตุใด นางจึงเกิดมาขี้เหร่ และเหตุใดคนขี้เหร่ปานนั้น จึงมีเสน่ห์แรง ถึงขั้นแย่งชิงกัน พระพุทธองค์ตรัสว่า หนึ่ง นางให้ทานด้วยความโกรธ หน้านิ่วคิ้วขมวดจึงเกิดมาขี้เหร่ สอง นางถวายดินเหนียวที่ตำละเอียด แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ จึงเกิดมามีผิวละเอียดมีสัมผัสเป็นทิพย์ การให้สิ่งของโดยไม่เคารพ ให้อย่างเสียไม่ได้ ให้เพื่อตะเพิด ให้พ้นความรำคาญ ย่อมไม่เป็นมงคล คือไม่เป็นเหตุให้ได้รับผลอันพึงปรารถนา ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟัง จงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม